รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับทุกท่านครับและนี่คือรายการวิถีธรรมวิถีไทยทางสถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้าสามารถติดตามรับชมพร้อมกันทั่วโลกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดประเทศเอาละครับทุกท่านครับเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันนะครับว่าวันนี้สัปดาห์นี้มีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างไปติดตามครับ
สนับสนุนโดยโรงหล่อพระพุทธธาดา และร้านมุกน้ำเพชร รับหล่อพระสร้างวัตถุมงคล บริหารงานโดยดรสุภัทราสุวรรณตานนท์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์
เจริญพรพุทธศาสนิกชนพุทธบริษัททั้งหลายที่ชมรายการอยู่ขณะนี้อาตมาภาพพระครูสังฆรักษ์ปัญญาพลปัญญาพโรด็อกเตอร์ เจ้าวาดวัดอโยธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาสำหรับวัดอโยธยาหรือวัดเดิมนี้นะเดิมตั้งอยู่ที่พระราชวังอโยธยาศรีรามเทพนคร ซึ่งตั้งอยู่ในตอนเหนือของกรุงศรีอยุธยาอดีตนั้น วังอโยธยานี้ ที่ว่าเป็นวังของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชซึ่งมาตีเมืองอโยธยาหลังจากที่พระองค์ได้ตีเมืองอโยธยาแล้วก็ทรงสถาปนาเมืองนี้ขึ้นมาว่าอโยธยาศรีรามเทพนครพระองค์ก็ไม่ได้ประทับอยู่ที่ในพระราชวังนี้ก็ไปที่เมืองละโวที่ลพบุรีแล้วก็ไปสถาปนาเมืองขึ้นมาใหม่เรียกว่าเมืองลพบุรีหลังจากนั้นพระองค์ก็สวรรคตที่เมืองลพบุรี เมืองอโยธยานี้ก็เป็นเมืองลูกหลวงต่อมาจนถึง ในช่วงของ พระเจ้าหลวงหลังจากนั้นแล้วก็หาพิกัดตั้งเมืองใหม่คือที่หนองสโหนคือด้านในนี้คือปัจจุบันก็คือพระนครศรีอยุธยาหลังจากนั้นแล้วพระองค์ก็ให้ยกวังตรงนี้ให้เป็นวัดขึ้นมาเรียกว่าวัดเดิมจึงมีประวัติมาตรงนี้ถึงมาเป็น วัดอโยธยาได้แต่วัดอโยธยานี้ก็ได้ล้างมาเป็นเวลานานจนถึงสมัยของจอมพลป.พิบูลสงครามก็ได้มาทำการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดอโยธยานี้ขึ้นมาใหม่นะให้เป็นวัดที่มีพระสงฆ์จำพรรษาอยู่และเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยสิบหก ในหลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จมาที่วัดอโยธยานี้เป็นการเสด็จมาทอดกฐินส่วนพระองค์และได้มาปฏิสังขรณ์บูรณะวัดอโยธยานี้จนถึงในปัจจุบันนี้วัดอโยธยาก็ได้มีการพัฒนาสิ่งต่างๆมากมายอันนี้ก็จะพาสาธุชนทุกท่านไปชมสถานที่สำคัญในวัดอโยธยาอันดับแรกก็คือเป็นพระพุทธศรีอโยธยาก็คือเป็นพระประธานในอุโบสถหลังนี้พระประธานนี้เป็นปางมารวิชัยเป็นปูนปั้นครอบกับองค์เดิมไว้ตอนหลังก็มีได้การลงรักปิดทองขึ้นมาอันนี้คือเป็นพระพุทธศรีอโยธยาเป็นพระประธานประจำอุโบสถของวัดอโยธยาอันต่อไปก็คือเป็นเจดีย์ซึ่งจะเป็นเจดีย์ที่ไม่เหมือนกับวัดอื่นเป็นเจดีย์ทรงระฆังคว่ำแปดเหลี่ยมที่แปลกที่ไม่เหมือนกับเจดีย์ที่วัดอื่นก็คือว่า จะมีกลีบบัวซ้อนนะอยู่บนระฆังคว่ำนั้นและอีกอย่างคือบริเวณอุโบสถหลังอุโบสถนั้นตรงหน้าบันหลังด้านหลังก็จะมีพระฉายของพระพุทธศรีอยุธยาเป็นเงาที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติโดยที่ไม่มี มาใครมาตกแต่งขึ้นอันนี้ก็คือเป็นที่สำคัญของวัดอโยธยาอีกที่นึงก็คือเป็นศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช อันนี้ก็คือตามประวัติเดิมก็คือว่าเมื่อก่อนนู้นก็จะพบแค่เป็นที่ว่าเป็นศาลเล็กๆนะที่อยู่คู่กับวัดอโยธยามาตอนหลังมาก็มีสาธุชนผู้ศรัทธาได้สร้างศาลหลังใหญ่ขึ้นมาก็มีสาธุชนได้มากราบไหว้กันและสถานที่สำคัญอีกจุดหนึ่งจะมีบ่อน้ำเขาเรียกว่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ของวัดอโยธยาจะอยู่ตรงโซนใต้ หลังกุฏิสงฆ์ของวัดอโยธยาเป็นบ่อน้ำที่ไม่มีวันที่น้ำจะแห้งนะตรงนี้ถือว่าเป็นบ่อน้ำที่สำคัญบ่อหนึ่งนะของวัดอโยธยาก็จะขอเชิญชวนท่านมาร่วมในงานการบุญการกุศลคืองานกฐินสามัคคีของวัดอโยธยา ในปีนี้ก็จะตรงกับวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม จุดประสงค์ในการที่จะกฐินในปีนี้ก็คือในการบูรณะคือสร้างกุฏิสงฆ์ขึ้นมาหลังหนึ่ง ซึ่งตอนนี้ก็ได้โครงสร้างขึ้นมาแล้วสำหรับกำหนดการในการทอดกฐินสามัคคีในปีนี้ของวัดอโยธยา วันเสาร์ที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แรมหนึ่งค่ำเดือน สิบสอง เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาก็จะเป็นการตั้งองค์กฐินณศาลาการประเรียน และในเวลา สิบแปดนาฬิกาก็จะเป็นพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อฉลององค์กฐิน ขอเจริญพรสาธุชนทุกท่านนะผู้มีใจบุญทุกท่านมาร่วมในการสร้างกุฏิสงฆ์มาเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคีกับทางวัดอโยธยาด้วยกัน ในปีนี้ ก็ขอเจริญพรกับสาธุชนทุกท่าน ในปีนี้ทางวัดอโยธยาก็ได้จัดสร้างไอ้ไข่วัดอโยธยาขึ้น ซึ่งจะมีงานพิธี สมโภชและบวงสรวง ซึ่งจะตรงกับวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ จนถึงวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งเป็นวันสุดท้ายในวัน ถวายกฐิน แต่ละวันนั้นมีมโหรสพสมโภช แล้วก็มีร้านค้ามากมายนะที่มาตั้งที่วัดอโยธยานี้ ปัจจัยทุกบาททุกตังนี้เราจะนำมาเพื่อในการสร้างกุฏิสงฆ์นะของวัดอโยธยานี้ จึงขอเรียนเชิญทุกท่านมาร่วมงานบุญในงานบวงสรวงไอ้ไข่ของวัดอโยธยานี้ ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ จนถึงวันที่ สิบแปด ตุลาคมนี้ แต่เป็นเวลา ห้า วัน ห้า คืน สำหรับเส้นทางในการเดินทางมาวัดอโยธยานี้ ท่านจะเดินทางมาได้ได้สะดวกในตรงถนนสายเอเชียนะสายเอเชียตัดเข้ามาบริเวณในตัวเมืองพระนครศรีอยุธยาหน้าโรงพยาบาลราชธานีตรงเข้ามาแล้วก็จะเจอเจดีย์สามปื้มตรงมาอีกประมาณ สองกิโลนะท่านก็จะถึงวัดอโยธยาสถานที่จัดงานในครั้งนี้ จึงขอเจริญพรสาธุชนทุกท่านมาร่วมงาน ด้วยกันในครั้งนี้ ท่านใดที่จะร่วมบุญกับทางวัดอโยธยานี้ ก็ขอเรียนเชิญร่วมบริจาคมาได้ตามบัญชีหมายเลขข้างล่างนี้นะหรือทางเบอร์โทรศัพท์นะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สี่ หก ห้า เจ็ด สี่ สอง ท้ายที่สุดนี้อาตมาภาพ ในนามเจ้าวาดวัดอโยธยานะขออาราธนาคุณพระศรีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พระพุทธศรีอโยธยา องค์พระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ใน พระนครศรีอยุธยานี้จงปกป้องคุ้มครองท่านทั้งหลายให้มีแต่ความสุขมีความเจริญปรารถนาสิ่งใดขอให้ตรงพันสำเร็จตรงพันสำเร็จทุกประการเทอญ
สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็ได้มากราบไหว้ องค์หลวงพ่อ ที่วัดแห่งนี้แล้วก็มาดีมาได้ข่าวมาที่มาเจอวัดไอ้ที่อโยธยาที่ไอ้ไข่นะครับก็รู้สึกว่าได้มากราบไหว้และได้ยินชื่อเสียงของเจ้าไอ้ไข่ แล้วก็เลยมาขอพรขอโชคลาภในครั้งนี้นะครับดีใจครับที่วัดอโยธยามีไอ้ไข่มาอยู่ที่นี่ด้วยครับยังไงก็เชิญชวนพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ยังไม่ทราบที่วัดอโยธยานี่ครับมีไอ้ไข่ให้มาขอโชคขอลาภที่นี่นะครับก็ยังไงก็กราบเรียนพี่น้องทุกท่านนะครับมาขอโชคลาภที่วัดอโยธยาได้นะครับที่จังหวัดอยุธยาครับผมเลยตลาดน้ำอโยธยามาประมาณน่าจะห้าร้อยเมตรครับวัดจะอยู่ทางด้านซ้ายนะครับแล้วก็จะมี ไอ้ไข่อยู่เข้ามาในวัดนะครับยังไงเชิญชวนพี่น้องทุกท่านนะครับที่ยังไม่ทราบให้มากราบไหว้ขอโชคขอลาภได้ที่นี่นะครับวัดที่อโยธยานะครับ ขอบคุณครับ